สวัสดีคุณยาย
สบายดี
มาแต่หาหมอหรือยัง
ไปบ่พ้อ
บ่พ้อหมอ
ไปกับช่องไปเลิกไปเช้าไปค่ำ
หมอบ่อยู่
แรงเลยเนาะ ยังมาถึง
จ่มปวดแข้งปวดขาพี่น้อง ไปหาหมอมื้อเช้านี่ก็หมอบ่อยู่ ออกมานาพอมาเก็บกวาดใบไม้อีกแล้ว เบิ่งแหน่ ลาวเก็บกวาดนี่ ใบไม้หล่นก็บ่ได้ แปนเอิดเติด สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ 9 โมง 15 นาที สบายดีวันออกพรรษาเนาะ หางกะมาตะวัด มาแต่ทำบุญตักบาตรทุกวันพระ <coughs> บรรยากาศเช้านี่พี่น้องก็บ่ค่อยแดดปานใด เมฆหลายหลาย เป็นทรงมืดๆ ครึมๆ แน่ แดดๆ จักหน่อยเนาะ ก็คือสิบ่ค่อยแดดปานใด เมื่อวานนี่ก็บ่แดดปานใดเด้ กำลังสิลงเกี่ยวข้าวเขาเจ้า ทยอยมาเนาะ จักทางใดแน่ เห็นมาหลายคนอยู่ เขาเจ้ามาพุ้น กำลังย่างไล่ๆ อยู่พุ้น อันนั้นเขาเจ้าหังก็ลงมาคือกันเนาะ ผู้ลงแต่เช้าก็ลง เบิ่งในข้าวยายรุ่นนี่เหลืองเบิดแล้ว สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ข้าวยายลีก็ยังเหลืองนี่ ยิ่งแดดยิ่งสุกไวเนาะ กลับมาอีกทีแปนเอิดเติด ยังเหลือแต่ของลุงเลินยังบ่ทันได้เกี่ยวนี่ เขียวๆ นี่ มันเป็นข้าวกลางเนาะ เมื่อวานก็บ่ได้มาเกี่ยวนำเขาซ้ำพี่น้อง ไปในเมืองมาจนว่าค่ำ ข้าวก็สุกเบิดท่ง แต่ดีแต่หลายคนเกี่ยว เพราะว่า คนที่เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวเขาเจ้าก็มาซอยเนาะ ญาติพี่น้องแหน่ หมู่แหน่ แต่เมื่อวานนี่หลายคนเด้ มาเนาะ เพราะว่าญาติของพ่อน้องเหมยก็มา เพราะว่าตอนดำนาน่ะก็ไปซอยเขาเจ้า เขาเจ้าบ่แล้ว แต่ว่าปีนี้เขายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าว เขาก็มาซอย เมื่อกี้ก็เห็นมาสามสี่คนพู้นเด้ ญาติทั้งพ่อน้องเหมยแล้วก็ ซุมแก๊งเจสีก็มาเมื่อวานนี่ ครอบครัวเจแหล่ ญาติพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็ส่งๆ หลายคนอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าไผแน่มาแน่ ส่วนใหญ่ก็อันแก๊งเก่าๆ หั่นล่ะ ลงเทื่อละสองสามไฮ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่ไว อันนี้เกี่ยวข้าวมื้อที่สามเนาะ เบิ่งแน่แถวนี้ แต่ว่าบ่ทันฮื้อ กะมื้อนี้แหละสิฮื้อเนาะนี่ อันที่เกี่ยวนี่แม่นเบิด เกี่ยวมื้อแรกก็ยังบ่ทันได้ฮื้อข้าวอยู่ มื้อนี้ก็สิมัด ช่วงเที่ยงนี่ล่ะ มื้อนี้อาจสิขนข้าวนำ มัดนำ เกี่ยวนำเนาะ แปนเอิดเติดพี่น้อง อันที่สองไฮ่น้อยนี่ของยายลี่เด้พี่น้องจ๋า แต่มันข้ามมาอยู่ฝั่งนี่ แต่กี้น่ะมันเป็นไฮ่เดียวกันนี่ ไฮ่เดียวกันแล้วที่ไม่เฮ็ดทางตัด ของยายลีก็เลยมาอยู่ฝั่งนี่ สองไฮ่น้อยนี่ ก็เลยเป็นดอนอยู่นี่ล่ะ เพราะยายลีแล้วก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวจักต้นเนาะ แต่ว่าข้าวเพิ่นก็สุกแล้ว อันเหลืองๆ นี่แม่นเบิดพี่น้อง เกี่ยวรอบนี้ก็ถือว่า อาจสิแล้วเบิดท่งเนาะ แต่บ้านบ่าวหมีเขาบ่ค่อยนิยมใส่รถเกี่ยวข้าว มันก็มีอยู่รถเกี่ยวข้าวในหมู่บ้านนี่ล่ะ แต่เขาก็บ่ค่อยใส่เด้ น้อยนัก น้อยเจ้า ส่วนใหญ่ก็ยังวิธีแบบดั้งเดิมอยู่ ใส่แรงงานคนเกี่ยวเนาะ แต่บ้านบ่าวหมีก็ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยได้จ้างดอก ถ้าเป็นเกี่ยวข้าว ไวอยู่ หลายคนซอยกัน ถ้าเป็นดำนาน่ะมันบ่ค่อยได้ซอยกันเด้ มันฟ้าวนำน้ำกับ เกี่ยวไผเกี่ยวมัน จ้างหลกกล้าดำนาก็จ้างอยู่ แต่ว่าจ้างดำนาเกี่ยวข้าวบ้านบ่าวหมีก็วันละ 200 เนาะ จะเกี่ยวผู้ใดเขาเอาลงมาเบิด สามสี่ดวง
น้อยๆ
อีหยังนางเฒ่า
เอาเกี่ยวอยู่พี่
หม้ออีหยังอันนี้นะ หือ อย่าบอกนะอันหม้อน้ำต้มมันหวานดีมดลูก
หวานดีมดลูกอย่ามาลา
เอาแม่นบ่
เจ๊เจี๊ยบมาแล้วจ่มเจ็บหันเจ็บนี่ให้ต้มหวานให้กิน
โอ้ย มื้อเราลงมา 7 โมงเช้ามื้อเลย เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเจ้าของนา โอ้ หังกะตื่น
เจ้าของนานะหังกะตื่น ข่อยมานะหังกะมางองมาแงง นางอำมารา คือเจ้ามื้อวานนี่เมือบ่แม่นบ่
เขาบ่คิดว่าเราสิมาแต่เช้าเฮ้ย
เมื่อเรามาแต่เช้า
มาแต่เช้าพี่น้อง กับทีมงานเก่า
สิมาเกี่ยวจนฮอดมื้อสุดท้าย บัดถามว่านาฮอดไส บัดบอก
เอาเจซีเรามาอยู่
อยู่เพราะว่า
บ่มา
บ่ได้มาบ่มื้อนี้
ว่าสิซุมเฮาสิไปหาวัน
อ๋อ สิไปงานแข่งเรือนะจ๊ะ ก็บ่ได้แล้วแต่เนาะ ผู้ใดว่างก็ไปเที่ยว ผู้ใดบ่ว่างก็บ่ได้ไป แล้วแต่ผู้อยู่ก็เฮ็ด สาเหตุที่เธอบ่ได้ไปนะ ฮู้ดี เธอไม่มีเงิน
ว่าสิยืมหัวหน้าอยู่
อายา ยืมได้ แต่ต้องรีบคืน ไม่ชอบทวงตังค์
บ่ยืมแล้วก็บ่ไป
อายา
เจ้ากะถ่าเอาเขา เงินขายเขา
ไผ
สิถ่าอัน สิถ่าอยู่นะค่ะ เขาไปเบิดก่อนค่ะ
สาวันสิไปจักโมงเนี่ย ไปช่วงบ่าย อันเพิ่นก็สิ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงออกพรรษาพี่น้อง งานแข่งเรือ สนุมานกะสาวลอยไปมื้อนี้บ่
บ่ มื้อ
บ่ได้ไปบ่
มื้อนี้เขาเริ่ม
อ้าว ว่าสิไปมื้อนี้
เพิ่นว่ามันบ่ทันมีหยัง เขาเจ้าเริ่มแล้วเพิ่นเลยบ่ไป
เนาะ บ่าวหมีกะพังเบิ่ง บ่มื้ออื่นกะมื้อฮือพี่น้อง กะสิพาอันทีมงานหยุดอยู่ แต่ผู้ใดไปมื้อนี้กับมื้ออื่นกะพากันมาเกี่ยว กะเปลี่ยนกันไปเนาะ เที่ยวแน่ เฮ็ดงานแน่ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง
ทุกคนสิแข่งอยู่ฮือบ้าน
อายา
นี่ทุกคน
เฮือก็มี
จัดงานแข่งเรือในหนองเจ้า
เออ แข่งโลด
เฮือก็มีเลยสามลำ
อันนี้มื้อนี้ก็คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่าขนาดว่าบ่ได้มาครบเด้มื้อนี้เนาะ
ขาดหลายคนอยู่
อันนั้นเจ้าของนาเจ้าของบ้าน อำมาลาหังกะตื่น ข่อยมานะหังกะลุกมางองมาแงง
ข่อยมาเลยปุ๊บเอา ลุกมาอาบน้ำแล้ว เพราะว่าบ่มีแบต
อันนั้นอำมาลากับบ่าวเอื้อพี่น้องจ๋า แต่ก็หลายคนเด้พี่น้อง อันแถวละแวกนี่เขาก็เจ้าก็อันสงสัยว่าจ้างคนงานเนาะ แต่ละมื้อน่ะคนน่ะพึกพึกพึกอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครมาบ้างวันนี้รายงานตัว อันนี้ก็แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ อันสุกๆนี่แม่นเบิด มื้อนี้เกี่ยวขึ้นฝั่งนี่เนาะ แม่นเบิดพุ่น ไปฮอดกกอันจิก กกไม้สูงๆนี่แม่นพุ่น พุ่น พุ่น ไปพุ่นน่ะ คือเกี่ยวลงพุ่นน่ะ คือเบิดเลยเนาะ มันเข้าพันธุ์เดียวกัน มื้อนี้บ่ค่อยครบทีมปานใด เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็สิเป็นอันผัวเจแหล่ พ่อคู่แฝด แล้วก็พรไซ เอาบ่าวอ้อยใช่ว่าสิไปงานแข่งเรือ
เปลี่ยนใจ ถ้าคน
เปลี่ยนใจ
เข้าซะก่อน
อายา แล้วก็มีอันเจแล่ สีมอน แล้วก็ญาติทางใดบุ อันญาติพ่อน้องเมยเนาะ มาจักคน มาสี่
น้องมาสี่คน
อ้าว เจแหล่ เขาเจ้ามาสี่ได้สู่เขาไหวบ่
ก็ได้
เจ้าก็มาสี่คือกันบ่แม่นบ่ เพิ่นก็มาอันสี่อันแม่ลูกเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เนาะ นี่
ผัวเราอะ 7 โมงทันได้นึ่งข้าว
ผัวเราถ่ากินข้าวอยากไปเวียกก็บ่นึ่งจักเทื่อ เมียก็นึ่งมื้อได้ก็ 8 9 โมง
กับแม่น้องเมย พ่อน้องเมย แล้วก็ญาติพี่น้องเพิ่นนี่มาสี่คนพี่น้องจ๋า
มาเติมอีกอยู่พี่น้อง จักหน่อยมาอีก
ผู้ใดอยากได้คนซอยนะบ่ยากพี่น้อง เวลายามดำก็ไปหาซอยเขาเจ้า เจ้าของดำแล้วก่อน ทีนี้เขาก็เป็นหนี้เฮาบัดทีนี้ ยามเกี่ยวเขาบ่ได้เกี่ยวเขาก็มาซอยเฮา ลงทีละสามไฮ่พุ้น อีกแก๊กหนึ่งอยู่พุ้น สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 อ้าว ขนาดบ่ได้มาครบยังว่า 22 คนบัดทีนี้
คือสิแล้วอีกดอกมื้อนี้พี่น้อง
มาสร้างว่าแท้
คันบ่พัก
เจ้าคิดจังว่าจังได๋สิแล้วเหรอ
บ่ต้องพักเที่ยงเด้อ
อ้าว
เพราะว่าอยากให้มันแล้วมื้อนี้
เอาเหมาได้ มื้ออื่นสิพาหยุดไปงานแข่งเรือนี่
แม่น
คันแล้วมื้อนี้พาไปมื้ออื่น คันบ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเกี่ยวต่อมื้อฮื้อพุ้นจักไป
บ่มีโอกาสได้ไปแล้ว
เออ รีบรีบ บ่ได้บังคับแต่ว่าขู่ไว้ ลุงเลินเนาะ แล้วก็มี ผู้ใดอันใส่หมวกใส่อัน โอ้ย ยายรวยพี่น้องจ๋า เออ นึกว่าอยู่เลี้ยงหมาอยู่บ้าน <laughs> หมาก็ออกลูก ปกติเผาหมาพี่น้อง ยายรวยแล้วก็ยายบุญนะจ๊ะ สวัสดียายบุญ สิไปอยู่บ่งานแข่งเรือนี่นะ ไป ยายบุญบอกว่าไป
สบายดี
ยายบุญบอกว่าไป เออ ไปแล้วพาวเกี่ยวเนาะ อันนี้ก็คือยายลุนพี่น้องจ๋า
มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวเด้อ บ่แดด
เกี่ยวข้าวสามัคคีพี่น้องจ๋า แล้วก็พ่อใหญ่สร้างเนาะ แต่มื้อนี้ก็ที่ทั้งมัดทั้งขนข้าวพร้อม แล้วก็น้องเหมยนะจ๊ะ แต่ว่าซุมเจสีก็มาตั้งแต่มื้อแรก แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปงานแข่งเรือสะหวันนะเขตเนาะ สิไปช่วงบ่ายกับเขาสาวันนี่ล่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเนาะ ขนาดบ่ได้มายัง 22 คนนี่แหม คันเรามา 13 14 25 พุ้นน่ะ ป๊าด ทำสถิตินะจ๊ะ อันนี้คือบ่แม่นอันเขาเจ้ามารับจ้างเด้พี่น้อง นี่ ลงสามไฮ่เลย เกี่ยวลัดหน้าลัดหลังแป๊บเดียวแล้ว เบิ่งแน่ เกี่ยวแต่พุ่นมาพี่ แต่มื้อวานเนี่ยเกี่ยวไปฝั่งนั่นพุ่น ฝั่งนั่นก็แล้วแหละ มาขึ้นฝั่งนี่บัดนี้ ก็สิเกี่ยวขึ้นนี่ล่ะนี่ แม่นเบิดเด้ จนฮอดกกไม้เนี่ย เหลืองๆนี่แม่นเบิดนี่ นี่ แล้วฮอดพุ่นน่ะ แล้วก็เกี่ยวลงพุ่นบัดนี้ แล้วก็ขึ้นไปป่าฝั่งนั่นบัดนี้ ป่าเถียงฝั่งนั่นก็พอดีแหละ เกี่ยวจากนี้แล้วก็ทางนั้นก็เริ่มสุกเนาะ เอาสิ แถวละแวกบ้านนี่ไผสิสู้ท่งนี้ได้ คือความสามัคคีนะจ๊ะ สามัคคีล้วนๆพี่น้อง บ่ได้ว่าแต่แค่ตระกูลใหญ่อย่างเดียว หลายคนก็สิเห็นแต่ตอนกินพึกๆอยู่ เขาเจ้าว่า คือมาหลายแท้ญาติพี่น้องตอนกินแหม ตอนเฮ็ดเวียกก็หลายคือกันพี่น้อง นี่เบิ่งเอา วันนี้ 22 คนเนาะ เพราะว่าผู้ใดบ่ได้เกี่ยวก็มาโฮมตัวอยู่กันตรงนี้ แต่ว่าบ่ได้มาเบิดเด้นี่ ยังหลายคนอยู่ที่บ่เห็นเนาะ เพราะว่าครอบครัวจีแหล่นี่ก็มาสี่แล้ว ซิมอนพรไซ แล้วก็พ่อแม่เนาะ และญาติพี่น้องพ่อน้องเหมยก็มาสี่ แต่มื้อนี้อากาศก็สบายสบายพี่น้อง บ่ค่อยแดดปานใดดอกเนาะ เบาๆ ก็มืดๆ ครึมๆ เมฆหนาอยู่ พุ้น แล้วก็ลงทางฝั่งนั่น อันนั้นก็แม่นเด้พี่น้องเนาะ อันนี้เกี่ยวคนละส่วนเลยลัดกันเนาะ แต่ว่าข้าวก็บ่ค่อยหนาแล้วก็บ่ค่อยบาง ธรรมดาเกี่ยวง่ายๆ แต่ว่าข้าวนาบ่าวหมีอะดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ถึงว่ามันสิบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าข้อดีของมันคือบ่มีหญ้าเลยนั่นเนาะ แต่ว่าเห็นนาผู้อื่นน่ะเกี่ยวยาก หญ้าเต็มอยู่ จักอันใดข้าวจักอันใดหญ้า เบิ่งแน่ อันที่เห็นเนี่ยบ่ได้มีหญ้าเด้พี่น้อง เบิ่งนี่ บ่ได้มีหญ้าแทบบ่เห็นจักต้นเลยเนาะ มีหญ้าแต่ในคันแทนาข้างล่างก็เป็นหญ้าน้อยๆ อะ มันบ่แม่นหญ้าสูง มันเลยเกี่ยวสำบาย ลงไฮ่ใดก็แล้ว ลงไฮ่ใดก็แล้ว แป๊บเดียวแล้วไฮ่ จักว่าสิแล้ว <coughs> สิแล้วคือลุงเลินว่าบ่จัก สิแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า เหมาให้มันแล้ว <coughs> แต่ว่าตอนเที่ยงก็อาหารการกินก็เตรียมไว้แล้วแหละพี่น้อง เมื่อวานบ่าวหมีไปในเมืองมาก็ซื้ออาหารมาเตรียมไว้ให้คนงาน บ่แม่นคนงาน ทีมงานเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ เมื่อวานนี่ก็เพิ่นต้มเป็ดสองโต คือสิเบื่อเป็ดละ ไปนาท่งใดก็กินแต่เป็ด นาเจแหล่กินแต่เป็ด เบิดหลายโตแล้วนาเจแหล่นะ สิเป็น 10 โตแล้ว เป็ดไก่ก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เลี้ยงเอง เลี้ยงเองกินเองเนาะ ในท่งนี่ข้อยบ่ได้สะออนผู้ใด สะออนแต่ซีมอนพรไซนี่ล่ะ ดีนะมื้อนี้ยังอันเห็นใส่อันเสื้อผ้าแขนยาว ให้ใส่หมวกใส่กุบก็บ่ใส่ เอามาให้ก็โยนถิ่ม <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นอึดอัด เรียบร้อยไฮ่เดียวแล้วแป๊บเดียวเนาะ แต่ว่าอันนี้ตอนสายๆ พี่น้อง 8 โมงกว่า เดี๋ยวรอเบิ่งช่วงบ่ายมันแดดบ่ ไปเกี่ยวสนนั้นมาเนาะ เขาเจ้าไปเกี่ยวสนนั้นมา เกี่ยวเป็นแถวเป็นแถว ยามกินก็กินพี่น้อง ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเนาะ ยามทำงานก็เฮ็ด บ่ได้เห็นคนหลายแต่ยามกินเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพังเบิ่งเนาะ พังเบิ่งสถานการณ์ แต่ว่าสิหยุดเกี่ยวข้าวหนึ่งมื้อ สิพาเขาเจ้าไปงานแข่งเรืออยู่ ชนุมาน อำนาจเจริญ เขาเริ่มตั้งแต่มื้อนี้แหละ ที่ 17 18 19 เนาะ แต่ว่าแข่งเรืออยู่สวรรค์กะเขาเจ้าก็เริ่มมาหลายมื้อแล้ว อิหยังนางเฒ่า
ลงคลิปบ่แล้ว ไปสิลงไปหยัง บ่มีคนเบิ่งดอก
<laughs> อย่าเว้าให้ลาวท้อหลายพี่น้อง เออ กะเบิ่งลาวแหน่เป็นหยัง ลาวก็อุตส่าห์มาเกี่ยวข้าวนำโมย กะเบิ่งลาวเป็นหยัง
บ่อยากเบิ่งคลิปสิ กะเบิ่งโฆษณานั่นเป็นหยัง
เอา
ลาวให้กะหอบสังขารมาเกี่ยวข้าวซอยอยู่
ปกติลาวบ่ได้ออกจากบ้านจากซอง ลาวอุตส่าห์มื้อนี้ก็มาตั้งแต่เดิกๆ พุ้นน่ะ
ยังบ่อยากเบิ่ง
ก็ฝากติดตามเบิ่งนางแหน่พี่น้องจ๋า ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่อยู่ในทีมนี้นะจ๊ะ
เบิ่งก็เบิ่งเด้อค่ะ ก็เบิ่งที่เขาทำอีกแล้วนะคะ
<laughs> กว่านางสิออกมาจากบ้านได้ก็บ่แม่นง่าย เพราะฉะนั้นก็เบิ่งนางแหน่พี่น้องจ๋า
เบิ่งขี้เกียจที่เขา
ฝากเบิ่งฝากชมนะ หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จนางก็จะไม่มาอีกแล้วนะ นี่ล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ ก็หลายคนอยู่ นี่ก็บ่ค่อยแดดบาดทมบาดหยังเนาะ เมฆมันหลาย แต่ว่าเกี่ยวข้าวตัวเองก็สบายแน่พี่น้อง บ่ได้คือรับจ้างเด้ รับจ้างเขาเจ้าบ่ได้พานั่งเด้ พาเกี่ยวอยู่หั่น อันนี้เกี่ยวข้าวสบายสบาย เมื่อยแล้วก็พัก เมื่อยแล้วก็นั่งเนาะ
บ่มีผู้ใดมาคุ้มแต่ว่า
พูนไปฮ่มพูน ฮ่มนำเขาพูนจังสัญญาณดีไปแม่
มันบ่แล้วจักเทื่อนี่
เจ้าจับไปมันก็บ่แล้ว เจ้าต้องเปิดใส่ขาไว้แล้วเจ้าก็ต้องลงมาให้
ปีนต้นจิกพุ้นน่ะ
ปีนต้นโพธิ์โทรหาติด
สัญญาณสองขีด
ขยับนิดเดียวก็หาย น้องจากที่กัน เว้านานก็ย่านเจ้านาย พอก่อนจะมีเด้ออาย
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสิลงเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเนาะ เหมาเบิ่ง เดี๋ยวรอเบิ่งอันช่วงบ่าย ว่าสิแล้วคือลุงเลินว่าบ่นี่ อันนี้แม่นเบิดเด้ อันแต่มองอันเขียวๆขึ้นไปนะของลุงเลิน อันสองไฮ่แดงๆนี่แม่นเบิด สุกเบิดแล้ว <coughs> พุ้น เกี่ยวไปฮอดพุ้นละ แล้วก็สิลงพุ้นเนาะ ถ้าสุดฝั่งนี้ก็สิลงไปฝั่งนั้น ไปแล้วท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สบายดี ยังดีที่มีฮ่มเนาะ
สบายดี
พักผ่อน น้ำส้มน้ำหวานก็มีพี่น้อง น้ำแข็งก็มี พร้อมบริการ
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนโพดเลยรอได้
มันอ้าวบ่ ฝนสิตกบ่ มื้อก่อนเขาว่าฝนตกเขตอื่นเนาะ พายุเข้า แต่ว่าตกเขตอื่นพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ก็โชคดีที่แดด มื้อนี้ก็สิมัดข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวพร้อมพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
ไปหลายๆ อำมาลา